มาดูกันในเรื่องของการเดินทางบ้างนะคะ ตอนนี้ค่ะ บขส.จังหวัดพิษณุโลก เปิดเดินรถโดยสารระหว่างจังหวัดแล้ว พร้อมกับมีการกำหนดมาตรการเข้มในเรื่องของการเข้าออกสถานีขนส่งโดยสารค่ะ ทางบริษัท Kingdom Tour ค่ะ บริษัทเดินรถโดยสารของสถานีขนส่งโดยสารจังหวัดพิษณุโลกแห่งที่สอง ได้เปิดให้บริการเดินรถโดยสารระหว่างจังหวัดและภายในจังหวัด เพื่อให้บริการพี่น้องประชาชนนะคะ หลังจากที่ต้องหยุดให้บริการตลอดช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ส่งผลให้มีการขนไม่มีการขนส่งโดยสารเลย จนกระทั่งเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา มีการกำหนดข้อผ่อนคลายมาตรการต่างๆลง เพื่อให้ประชาชนนั้นได้ใช้ชีวิตตามปกติ ซึ่งบรรยากาศที่สถานีขนส่งโดยสารจังหวัดพิษณุโลกแห่งที่สองนั้น ยังคงเป็นไปด้วยความเงียบเหงา มีประชาชนมาใช้บริการบางตา เนื่องจากหลายคนค่ะยังไม่ทราบว่ามีการเปิดบริการขนส่งโดยสารบ้างแล้ว ทางด้านของผู้จัดการบริษัท Kingdom Tour ค่ะ นายเกรียงศักดิ์บุญศิลป์ก็ได้เปิดเผยว่าทางบขส.เปิดให้เดินรถได้ตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคม ซึ่งก็จะต้องปฏิบัติตามระเบียบของสังคม นั่นก็คือผู้โดยสารต้องนั่งสลับฟันปลา เว้นระยะห่าง จากเดิมค่ะที่เคยรับผู้โดยสารได้ราว ห้าสิบ คน ก็สามารถรับผู้โดยสารได้ประมาณ ยี่สิบสอง คนเท่านั้น ในเบื้องต้นนะคะได้มีการเปิดการเดินรถระหว่างอำเภอในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกกับระหว่างจังหวัด ซึ่งก็จะมีการเดินรถวิ่งระหว่างจังหวัดพิษณุโลกไปจังหวัดเพชรบูรณ์กับจังหวัดกรุงเทพมหานครมาพิษณุโลก กรุงเทพพิษณุโลกเชียงรายเท่านั้น ซึ่งจากการเปิดมาได้ สอง วันผู้โดยสารหลายคนยังไม่ทราบค่ะ ส่งผลให้มีผู้โดยสารเพียง สิบถึงยี่สิบ คนต่อเที่ยวเท่านั้น ซึ่งการวิ่งรถก็อาจจะไม่คุ้มนะคะ แต่ก็เรียกได้ว่าทำให้หลายคนได้กลับมามีงานทำ ซึ่งก็จะมีการสลับการรับผู้โดยสาร ถ้าหากว่าเป็นการโดยสารระหว่างอำเภอค่ะ ก็จะมีการวิ่งไปกลับวันละ สิบหก เที่ยวเท่านั้นค่ะ